อืมโอ้เบิ่งหมอเฮาเบิ่งหมอเฮาน่ะหมอฟดแล้วหมอฟดแล้ว
อันนี้ยังนี่ลูกนี่ซอยอีหยัง
อันนี้เต้าหู้จ้ะ
คนล่ะ คนล่ะ คนหูบ่
หู้จ้ะ
แต่พอก็ยังงง โอ้เสียบ
อีแม่ก็บ่ได้เตรียมกันไว้เนาะจ้ะ
โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าคุณผู้ชมน้องอุ้มจ้าน้องอิมจ้า
ผมครับ
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องอุ้มอิมนะจ้าจ้า
อุ้มยิ้มนะจ๊ะ เย้อะ
คุณผู้ชมจ้ามือนี้ก็มาพอกันกับเฮาสามคนคือเก่าเหมือนเดิมจ้าจ้าสามคนพอ
แม่นแล้วครับ
แม่นจ้า
ลูกคือเก่าจ้า
แม่พ่อกันย่ำใดก็มีแต่แนวแซ่บๆไม่เบิ่งล่ะครับ บาดที่นี่
แม่นแล้วจ้า
แม่น
มื้อนี้เมนูของเฮาก็คือ
เมนูอิหยังจ้า
แจ่วฮ้อนเลยครับแจ่วฮ้อนอู้
เจ้าฮ้อนด้วยจ้า แม่นแล้วจ้าป้า
ไปกำลังเดือดฟุบๆเลยจ้ะ
เบิ่งเบิ่งพุ่นน่ะกำลังเดือดครับของเฮาก็มีพุ่นล่ะครับ
แม่นแล้วจ้ะ
หอมอีหลีจ้ะ
เพียก็มี
โอ้
แล้วหมูสามชั้นมีเต้าหู้มีกุ้งนะครับ
กระสิมี โอ้
มีปูอัดนะครับ
มีปูอัด
อันนี้ก็สีเป็น
แม่นแล้วจ้า
ผักนะครับผัก
ผักต่างๆเด้อจ้า
รวมนะครับ ก็มีเห็ดน้ำนะครับนะจ้ะ
แม่นจ้ามีวุ้นเส้นน้ำจ้า
มีเสียนครับ อันเฮาก็ใส่ไปแล้วเที่ยวหนึงนะครับบัดนี้เฮาเอาเนื้อใส่ได้บาทที่นี่
แม่น และตอนนี้บรรยากาศก็ดีดีๆเด้อจ้า ตอนนี้น้องอุ๋มอิมก็อยู่ที่โรงเรียนเด้อจ้าเพราะว่า
โอ้ ครับ เบิ่งบรรยากาศรอบๆเลยครับ
บ้านตรงข้ามกับโรงเรียนเด้อจ้าก็เลยแม่นจ้า
พ่อก็ดีดี
พอออกก็เฮ็ดไว้ให้น้องอุ๋มอิมถ่ายคลิปนี่ละจ้า
โอ้สลองตะเกียบใหม่ไปเบิ่งแม่กวางซื้อมา
สลองอยู่บ้านเด้อจ้า
อยู่โรงเรียน
เอออยู่โรงเรียนจ้า
ความมันเป็นตะเมือนเลยลูกจะเชียบได้บ่ล่ะมามาลอง
คิดได้อยู่ดอกจ้า นี่เด้อจ้าคุณผู้ชม
เกี่ยวได้บ่ลูกเอาลองมาลูก
จุ้ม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 จ้ะ
จุ่มเลยลูกจุ่มเลยหัวใส่หาไปได้อย่าคนโอ้ย โอ้ย
คุณผู้ชมจ้าน้องอิมเปลี่ยนมาเป็นตะเกียบเก่าเด้อจ้าเพราะว่าตะเกียบใหม่มันแพงเด้อจ้า
เป็นหยังคือว่าเพลงอิ่ม
ก็มันมื่นไหมจ้า
โอ้มื่นแบบลื่นเด้อจ้ะเพราะมันมื่นเป็นบาทเด้อจ้ะ
พามพาม
หามพามเล่นมุก
โอ้
ป้าดตอน
แต่เสียบแต่ว่า
โอ้นี่จ้าสุกแล้วว้าว
นี้กะ เนื้อกะสุกได้ที่แล้วเด้อจ้ะ ได้บ่จ้ะ
แต่ว่าเราต้องเป่าน้ำเด้อจ้าฮ้อนๆแต่ว่าคันกินฮ้อนๆอุ่นๆนี่ก็สิแซ่บเด้อจ้า
เอาเลยลวกเอาเลยเอาเลย
นี่จ้า
นี่พ่อจะซอยผักกับเส้นนี่ละก่อนโอ้โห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 
อันนี้ขออนุญาตก่อนด้วยจ้ะเพราะว่ามันคำใหญ่เด้อจ้านี่จ้ะ
ล้างเส้นบ่ลูกพ่อตักให้
เอาจ้าเอาจ้า
อืม
เอาตักเส้นใส่จานไว้มันจังเย็น
โบ้ยดีจ้ะ
จุ่มน้ำจิ้มเด้อจ้าให้แซ่บ
มื้อนี้น้องอิมบ่ได้มากินอ่างแค่พี่ๆเด้อจ้ะกินอ่างทั้งอีแม่ทั้งพี่เพชรจ้า
อ้าวระวังหัว
วู้
มันดีโอ้เสียนเลยแต่เสียบจ้ะมาหลามา
นี่จ้าคุณผู้ชม อื
ว้าวว้าวว้าวเอา
ม อืม
แล้วให้กินแบบบ่ทันได้ใส่น้ำจิ้มลองมึงก่อนอุ๊ยแต่ฮ้อนใช่ปะ
จะจ้าอีหลีจ้ะนี่ด้วยจ้ะอืมก็ต้องค่อยๆกินด้วยจ้ะเพราะว่ามันสิลวกปากด้วยจ้ะตอนนี้มันลวกมือน้องอุ้มไปเรียบร้อยแล้วจ้ะ
อีพอเดี๋ยวอีพอ เติมน้ำจักหน่อยก่อนส่งเป็นสีแสบๆปาก
จิ้มน้ำจิ้มนี่ต้องจิ้มเลิกๆด้วยจ้ะเพราะว่ามันจังเย็นไว้ด้วยจ้ะอันนี้อีแม่บอกด้วยจ้ะ
สูตรลับมันบ่ลูก
แม่นจ้ะแล้วมันก็แซ่บพร้อมด้วยจ้ะโอ้นี่จ้ะคุณผู้ชม
โอ้
โอ้
นี่จ้ะ
เสียบจ้ะปาดตัว
อืม
อืมโอ้เบิ่งหมอเฮาเบิ่งหมอเฮาน่ะ
อื ม
หมอฟดแล้วหมอฟดแล้ว
อื ม
โอ้
เป็นยังจ้ะ มันเป็นแต่แซ่บเนาะจ้ะ
อืม
ขนาดนี้ไม่ต้องบอกพี่ๆก็เลือกแล้วแล้วจ้ะ
จับจับ ผ่อนไฟนะ
อืมว้าว กินเลยเด้อจ้ะกินเลยเด้อจ้ะ
นี่ละกุ้งมันแปลงร่างแล้วลูกเอาวะ
อืม
อ่ะกุ้งแปลงร่างมาแล้วกลายเป็นสีส้มนะครับเปรี้ยวเต้าหู้เต้าหู้เต้าหู้นี่
เอาจ้ะ อุ้มจ้ะ
เอาจ้ะ
นี่ล่ะพอเห็นแวบๆอ่าอันนี้เต้าหู้
ขอบคุณค่ะอู้
อ่า นี่เลยอีกหูหนึงอยู่ใส่นี่เด้นี่อีกหูหนึงเอาอีหลาว
ขอบคุณค่ะคีบได้ดีจ้ะ
เดี๋ยวอีพ่ออีปูอัด
อืมอืม
อันนี้ยังนี่ลูกรีสอร์ทนี่ยัง
อันนี้เต้าหู้จ้ะ
เต้าหู้
คนล่ะ คนล่ะ คนหูบอ
หู้จ้ะ
ลูกรับมุกแม่บ่ทัน
แต่พอกันยังงงอืมระวังใหญ่ใจคอเด้อ
อืมอืม
ฮอนนี่ครับ อันนี้คือตรงหัวจุ่มขวดน้ำจิ้มเล็กน้อย
อันนี้หอมอีหลีจ้ะ อืม อืม
ใช่เต้าหู้ยำง่ายเด้อครับ แต่ว่าหวานเล็กน้อยครับ นี่เห็ดครับเห็ด
อืม
เห็ดก็จะจิ้มน้ำจิ้มเห็ดนะครับโอ้แดงจริงเครื่องเลย
นี่จ้าคุณผู้ชมกุ้งเพื่อให้ได้กิน
คือกุ้งถาตะโดนแล้ว
คลิปนี้บอกได้เลยครับว่าที่แม่กวางอิสาแห้งไปแม่กวางมาท่านได้กินข้าวเที่ยงวันต่อไป
มันแม้แต่อีมากวางด้วยจ้าพี่เพชรข้าจะเป็นซีรีส์เกาหลีนะจ๊ะว่าได้กินด้วยกัน
อืม
ดิ่งดังอย่างนั้นเลยอืมอืม
อืมแซ่บลูกแซ่บ
อืม
เอาละครับ คนๆยังไงก็เดี๋ยวไม่ติดต้นก้นกระทะนะครับแล้วกุ้งตัวนี้คือนั่นแปลงร่างนะปะ
น้องอุ้มจะกินผักแบบสดๆด้วยจ้ะ แก้เผ็ดได้ด้วยจ้ะ ดูดีๆค่ะ อืม
แซ่บบ่ลูกเยี่ยมปะ
เยี่ยมเลยจ้ะสุดยอดเลยจ้ะ
เยี่ยม อันนี้เฮาอีเอาใส่แล้วก็ปิดไว้ก่อนนะครับ นี่นี่อืมให้มันเดือดก่อนนะครับไปพักกินน้ำทานะครับ ขันเวลาจักหน่อยเพราะมันเสียบปาก
รอบสอง
โอ
ว้าว
้
สุกแล้วจ้า
หอมกุ้งมาแล้วจ้ากุ้งมาแล
เมื่อ้กี้เขาก็ไปเตรียมพร้อมรอบสองมาแล้วด้วยจ้ะคุณผู้ชม
ว กินน้ำกินทานะครับ โอ้ เป็นตาแซ่บบ่ครับคุณผู้ชมพุ่นนะเฮ้ยมันเป็นตาแซ่บแต่ยังนะ
คุณผู้ชมจ๋าน้องอิมเห็นใจอีแม่ด้วยจ้ากุ้งตัวนี้นี่น้องอิมจะจงไว้ให้อีแม่
เยี่ยมเยี่ยม
บ่นั่นเตีย
เยี่ยมที่สุดเลยลูก
อันใดจงไว้พ่อ
ให้อีให้อีแม่
อันนี้ก็ได้จ้ะ
เตีย
จ้ะ
โอเคมามา
อีพอตักให้แท้ๆได้จ้ะ
ไหนพ่อกินนางนี่แม่พ่อแม่บ่ทันได้กินน้ำห่อดอกตัวนี้แม่ข้าถือกล่องอยู่
ว้าวปูอัดด้วยจ้ะ
เอาละครับคำนี้ กินเผื่อแม่กวางนะครับเฮ้ยเลือดน้ำลายอีกได้ครับแม่กวาง
ว้าวพี่เพชรออกกำลังกายแล้วจ้ะคุณผู้ชม
กดบ่อยเลยจ้ะ
เมนแล้วจ้ะกดเบิ่งบ่ได้
อืม
ไม่อยากเผชิญหน้ากับ
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดนะครับเฮาก็บ่มีหยังเฮ็ดครับก็หาแต่แนวแซ่บๆนั่นล่ะมากินอ่างคุณผู้ชม
บ่อ้วนเด้จ้ะ
กินแล้วก็
แสบน้ำจ้ะ
ออกกำลังกายนำเด้อครับเด้อคันผู้ใดอยู่บ้านกักตัวก็ยังไม่ได้กินหลาย น้ำหนักสิขึ้นเด้อครับ
อืม
นี่นี่อีนั่งหน่อยๆนี่ท่านได้เศร้าปากเศร้าคำจักเกียอยู่นี่อีไกลๆนี่
เอาก่อนเอาไว้มันเย็นก่อนเด้อลูกนะพี่เพชรมาสันมาเพชรตวนพี่เพชรว่าจงกุ้งไว้น้ำเลยเด้อปะนะ โอ้สำหรับคลิปนี้นะครับพุ่มกับกล้องขอขอบคุณพอเทียอนุญาตอำนวยสถานที่ของเราก็คือโรงเรียนบ้านสักกูดนะครับ
แนวดีอีหลีจ้ะ
โยแห้งแล้วจ้ะ
ช่วงนี้ช่วงปิดเทอมครับบ่มีผู้ใดมาโรงเรียนดอกก็มีแต่ครอบครัวเฮานะครับว่าบ้านอยู่หน้าโรงเรียน
กับพะโล่งเลยจ้ะ
กับบ้านลุงกับพ่ออนะครับพ่ออมาโรงเรียนซุมื้อครับ
แม่นจ้ะ มาตั้งแต่เช้าๆพุ่นนะจ้ะบ่รู้ตื่นแต่ตอนใด
อืม แซ่บอีหลีจ้ะคุณผู้ชมแต่ตอนนี้
ป่าเมือดมากแล้วครับ
น้องอิมก็สิขอตัวลาได้จ้ะตอนนี้นี่พี่เพชรกับอีแม่สิอยู่
หิวนักแล้วลูก
แล้วเด้อจ้ะหิวนักแล้วจ้ะตั้งแต่คนของลงรถได้อจ้ะอีแม่ก็บอกว่าโมโหหิวแล้วได้อจ้ะคุณผู้ชม
แต่ขนาดพักครึ่งมื้อนึงเพิ่นก็ซอยเอาซอยเอาเด้ในผู้ละสองสามคำอยู่ได้มื้อหนึ่ง <laughs> เอาละครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมนะครับ ที่เขามาเบิงอุ๋มอิ๋มนะจ๊ะครับ
แม่แล้วจ้ะ
ช่วงอุ๋มอิ๋มกินโชว์นะครับเด้อ
ช่วงนี้ก็ช่วงโควิดเนาะจ้ะอยู่บ้านก็บ่มีเวียกเฮ็ดดอกจ้ะมีแต่หาแนวกินแซ่บๆมากินอ่างเวียงอย่างไรจ้ะ
ครับผม นั่นแหละครับ
อย่าลืมออกกำลังกายนำเด้อจ้าคุณผู้ชม
วันนี้เราสามคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เพราะว่าฝนเริ่มมาแล้วครับ
เป็นจังใด เป็นจังใดจ้าเมนู
แม่นจ้ะ
แจ่วฮ้อนมื้อนี้เด้อจ้าคุณผู้ชมแซ่บอีหลีจ้าน้องอิมบอกได้เลยจ้ะขนาดพี่ๆยังหิวเลยจ้ะ
เจ้าเจ้าฮอดนี่ เฮากับบ่ได้เฮ็ดเองนะครับเฮาเฮ็ดเองแล้วครับ มันบ่แซ่บปานใดครับ ก็เลยต้องซื้อ
แม่
แม่น
เพิ่นมา
แล้วจ้ะ
จ้ะ ซื้อเพิ่นมาเฮ็ดกินนะจ้ะ
ขนาดพี่ๆยังหิวเด้อจ้ะอีแม่ก็พี่เพชรจะเป็นจังใดเนาะจ้ะ
อืมเนาะ
อาล่าค่ะล่า
เอาล่าล่ะ
สำหรับคลิปนี้
สำหรับคลิปนี้มักบ่มักก็อย่าลืมคอมเมน
คอมเมนต์
คอมเมนต์ไว้ให้น้องอุ๋มอิมอ่านน้ำด้วยจ้า
ต์มาให้น้องอุ๋มอิ๋มอ่านนำแหน่เด้อจ้า
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องอุ๋มอิมเฮ็ดคลิปต่อไปน้ำในด้วยจ้า
จ้า
สำหรับมื้อนี้เฮาสามคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เย้แม่กวางคือเย่คักเนาะ
อู้แซ่บจ้ะ